สวัสดีครับ คุยกันเป็นปกติในทุกๆเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ทางไลฟ์สดสองช่องทางด้วยกัน ทั้งทาง Facebook ด้วย ทั้งทาง YouTube ด้วย ก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์เรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับท่านผู้ชมทั้งหลาย ให้เอาไปปฏิบัติ ให้เอาไปลองทำดูนะ หรือเอาไว้เป็นความรู้เพื่อเปรียบเทียบส่วนที่เราเผชิญมาในปัญหาของสุขภาพในแง่มุมต่างๆด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เป็นข้อมูลที่หลายคนมองข้ามนะครับ หลายคนมองข้ามเพราะว่าไม่รู้ถึงความสำคัญของมัน ก็คือเรื่องของอาหาร การพูดในวันนี้เรื่องของสามสิ่งของมนุษย์ที่ต้องมีให้ครบ ถ้ามีไม่ครบชีวิตอยู่ต่อไม่ได้ ถ้ามีไม่ครบชีวิตอยู่ต่อไม่ได้ ก็มีอาหารใช่ไหมมีอากาศกับมีน้ำสามอย่างนะครับ อาหารอากาศกับน้ำไอ้อากาศกับน้ำเนี่ยไม่ได้พูดถึง อากาศนี่ของฟรีไม่ต้องเสียเงิน มีรอบตัว ไปที่ไหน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 ก็มีอากาศหายใจ น้ำก็เช่นเดียวกันเป็นสิ่งที่หาได้ไม่ยาก แต่อาจจะหายากหน่อยในบางพื้นที่ ณ ขณะนี้ที่มีมีความแห้งแล้งเข้ามา ก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าก็แก้ไขได้ไม่ยากอะไร แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องอาหาร อาหารนี่แหละครับ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยว่า ถ้าขาดก็ชีวิตเราก็อยู่ต่อไปไม่ได้เช่นเดียวกัน แล้วอาหารก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวเราเนี่ยที่มันสร้างขึ้นเป็นตัวเนี่ยของตัวเราที่ยังคงอยู่ได้ มีชีวิตอยู่ได้ทำงานได้พูดได้เดินได้วิ่งได้นะครับ ก็ด้วยอาหาร อาหารได้แบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกัน ที่จะที่จะพูดในวันนี้นะ อาหารแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคืออาหารทั่วๆไป อาหารทั่วไปที่เรากินสามมื้อต่อวัน เช้ากลางวันเย็น เป็นอาหารที่ใครๆก็หาได้ ตามร้านขายอาหารทั่วๆไปยิ่งเมืองไทยนี่ไม่ต้องพูดเลย อาหารในเมืองไทยนี่เรียกว่าทุกทุกเสาไฟฟ้า มีร้านอาหารเสมอ กินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะไม่เหมือนอาหารอื่นๆที่เราไปกินกันต่างประเทศ คุณไปยุโรปต่างๆพวกนี้ถ้าไม่ถึงเวลาเขาไม่เปิดร้านนะครับ แล้วร้านอาหารก็ไม่ได้มีมากมายเหมือนเมืองไทยนี่นะ มีนานๆร้านนะครับ ห่างกันพอสมควร แต่ในประเทศไทยเนี่ยเปิดกันทุกเสาไฟฟ้าเลย นอกจากจะเป็นอาหารสตรีทฟู้ดแล้วยังเป็นรถเข็นแล้ว ก็ยังเป็นร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารจริงๆ หรือไม่ก็พวกสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อต่างๆ พวกเซเว่นในนั้นก็มีอาหารเยอะแยะมากมาย กินเมื่อไหร่ก็ได้ กินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นเป็นนั่นเป็นความสมบูรณ์พูนสุขของประเทศไทย อาหารนี่แหละเรียกว่าอาหารทั่วๆไป อาหารประทังชีวิตนะครับ เราเลยใช้ชื่อว่าเป็นอาหารประทังชีวิต ทีนี้ท่านที่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ ต้องการเป็นคนที่มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ก็พยายามควบคุมอาหาร ดูแลเรื่องอาหารการกิน เพื่อเชื่อว่าอาหารนี่แหละจะเป็นตัวช่วยให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงได้ หลายท่านเป็นแบบนั้นนะฮะ อาหารคลีนบ้าง อาหาร คาร์โบไฮเดรตต่ำบ้างอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงบ้างอาหารที่มีสารอาหารพิเศษบางคนกินคีนัวบางคนกินบุกบางคนกินอะไรประเภทนี้เพื่อหวังจะให้สุขภาพดีเป็นอาหารพลังงานต่ำอะไรประเภทนั้นนะครับหลายท่านก็ใช้ชีวิตแบบนี้ดูแลเรื่องอาหารการกินไปแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่อาหารที่ท่านดูแลที่ว่าดีที่สุดสำหรับตัวท่านเพื่อกินเพื่อสุขภาพไปทั้งต่างๆเลยนะครับมันก็เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารประทังชีวิตนะครับเป็นอาหารประทังชีวิต นั่นหมายความว่าอาหารต่างๆเหล่านั้นไม่ว่าจะมีคุณภาพสูงขนาดไหนหรือดีขนาดไหนกินแล้วอาจป่วยได้อาจไม่สบายได้อาจเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะทุพโภชนาการหรือขาดสารอาหารได้นี่คือความหมายของอาหารทั่วๆไปกลุ่มที่หนึ่งส่วนกลุ่มที่สองเป็นอาหารที่ถูกสร้างขึ้นเป็นอาหารชนิดพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นด้วยนักวิชาการหรือนักโภชนาการที่มีความรู้มีเป้าหมายชัดเจนว่ากินแล้วต้องสุขภาพดีและที่สำคัญมากที่เด่นมากกับอาหารชุดนี้คือเป็นอาหารที่ใช้รับประทานเพื่อใช้ในการแทนยารักษาโรคได้หรือพูดอีกชื่อหนึ่งว่ากินเพื่อรักษาโรคได้หรือเป็นอาหารรักษาโรคได้แทนยาได้นี่เป็นอาหารพิเศษที่ไม่ได้มีทั่วๆไปแต่มีอยู่ในบางที่บางแห่งเท่านั้นที่จะต้องใฝ่หาแสวงหาว่าอาหารประเภทนี้คืออาหารอะไรทั้งที่เป็นอาหารเหมือนกันกินอิ่มต่อหนึ่งมื้อเหมือนกันแต่ว่าคุณสมบัติคุณสมบัติที่ให้กับสุขภาพร่างกายจะไม่เหมือนกับอาหารประทังชีวิตทั่วๆไปที่เราทานกันอยู่นะนี่คือความแตกต่างของเรื่องอาหารการกิน เราไปสวนเสเฮฮากันเราไปงานปาร์ตี้กันไปงานเลี้ยงกันเลี้ยงโต๊ะจีนโต๊ะฝรั่งอะไรกันแล้วแต่กินกันอร่อยอร่อยต่างๆนะครับอิ่มหนำสำราญมีความสุขแต่นั่นก็เป็นเพียงอาหารประทังชีวิตไม่ใช่อาหารรักษาโรคไม่ใช่อาหารเพื่อกินที่จะทำให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอย่างแท้จริงแล้วก็มีหนำซ้ำอาหารประเภทนี้ถ้ากินผิดสัดส่วนป่วยได้ตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยคนที่กินแป้งเยอะกินน้ำตาลเยอะก็เป็นเบาหวานได้ก็ป่วยได้ป่วยจากอาหารการกินนะไม่ได้ป่วยจากสิ่งอื่นเลยนะโรคเบาหวานเนี่ยป่วยจากอาหารการกินล้วนๆเลยอีกโรคหนึ่งคือโรคไตก็เช่นเดียวกันกินเค็มจัดกินรสจัดต่างๆนานๆมากๆโซเดียมสูงเกิดความดันสูงเกิดหลอดเลือดแข็งตัวเสื่อมคุณภาพก็ทำให้ไตมีเลือดหมุนเวียนน้อยลงไตเริ่มเสื่อมไตวายได้ก็มาจากอาหารการกินที่กินเค็มเกินไปกินรสจัดมากเกินไปอาหารอีกประเภทหนึ่งที่ทำให้กินบ่อยๆแล้วก็สามารถเป็นเกาได้ <laughs> เป็นเกาได้พวกเครื่องในกันทั้งหลายพวกเครื่องในสัตว์ทั้งหลายพวกหนังสัตว์พวกหนังไก่หนังเป็ดพวกนี้พวกเครื่องในพวกมันกินมันเยอะๆเข้าไปแล้วก็สามารถที่ทำให้เป็นโรคเกาได้สร้างความทุกข์ทรมานได้และอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะบางอย่างกินเข้าไปแล้วหลอดเลือดอุดตันอาหารที่ ไม่มีคุณภาพสูงต่างๆทั้งหลายกินไปแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดได้มีปัญหาเรื่องหัวใจได้ถ้ากินมากเกินไปกินบ่อยเกินไปก็ทำให้เราเกิดโรคร้ายต่างๆได้ดังนั้นจากอาหารที่เป็นอาหารประทังชีวิตทั่วๆไปนี่แหละครับที่ได้กินอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนี้แหละกินเช้ากลางวันเย็นต่างๆพวกนี้นะครับก็จึงต้องกินด้วยความระมัดระวังเรากินเพื่อประทังชีวิตแต่แง่มุมหนึ่งคือมันก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคเสี่ยงต่อความเจ็บป่วยได้เหมือนกันนี่คือชีวิตของมนุษย์ทั่วๆไปที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ในทั่วๆไปแต่ปัจจุบันนี้เรามีอาหารพิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นอาหารกลุ่มที่สองเป็นอาหารเพื่อใช้ในการรักษาโรคได้เป็นอาหารที่ใช้ในการของการสร้างสมดุลทางโภชนาการได้เป็นอาหารที่นำพาผู้บริโภคไปสู่ความไม่เจ็บป่วยได้อย่างจริงๆอย่างแท้จริงนั่นคืออาหารที่ต้องวางแผนในการผลิตที่จะต้องมีสารอาหารครบถ้วนมีความเป็นธรรมชาติสูงมีโปรตีนคุณภาพสูงที่มีสัดส่วนถูกต้องตามหลักวิชาการซึ่งอันนี้เราหากินไม่ได้ตามอาหารประทังชีวิตทั่วๆไป ตามร้านตามโรงนี่หากินไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอาหารออกมารูปแบบนั้นนะครับนั่นเขาเน้นเรื่องความอิ่มความอร่อยแต่อาหารที่เป็นกลุ่มที่สองเป็นอาหารสุขภาพเนี่ยจะต้องถูกสร้างขึ้นมาด้วยนักโภชนาการที่มีความรู้ความสามารถมีความชำนาญในการที่คำนวณสัดส่วนรู้ว่าร่างกายทั้งหมดของเราร่างกายมนุษย์เนี่ยต้องการสารอาหารอะไร อะไรเป็นแกนหลักของสารอาหารที่ต้องมีทุกมื้อแล้วก็สัดส่วนของสารอาหารแกนหลักต่างๆเหล่านั้นมีอะไรบ้างกินเข้าไปในสัดส่วนเท่าไหร่ต่างๆอันนั้นคือส่วนที่ศูนย์ซีเกนเราทำอยู่ทุกวันนี้นั่นคืออาหารสุขภาพที่เป็นอาหารธัญพืชร่วมกันกับกรดอะมิโนที่เราทำอยู่นั่นเรียกว่าเป็นอาหารที่เราสร้างขึ้นมาเป็นกรณีเฉพาะเพราะว่าเป็นอาหารที่ใช้ในเรื่องของการควบคุมการทำงานของร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมนะครับในเรื่องของการควบคุมการใช้พลังงานควบคุมการสังเคราะห์ไขมันควบคุมการย่อยอาหารควบคุมการดูดซึมควบคุมเพื่อให้มีความสมดุลทางฮอร์โมนในร่างกายควบคุมเพื่อให้มีคุณภาพของสารคัดหลั่งที่เหมาะสมแล้วเป็นอาหารที่กระตุ้นให้เกิดความผ่อนคลายช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบประสาทและระบบประสาทอัตโนมัติให้ทำงานแม่นยำขึ้นนี่ก็มาจากอาหารนะครับแต่เป็นอาหารที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะจึงมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับอาหารประเภทที่หนึ่งซึ่งเป็นอาหารที่กินเพื่ออยู่รอดเป็นอาหารประทังชีวิตต่างๆนั้นก็เป็นอีกประเภทหนึ่งซึ่งคนส่วนมากเขากินกันผมก็กินแต่กินวันละมื้อเดียวแต่อีกสองมื้อเรากินอาหารที่เราสร้างขึ้นมาเองเพื่อเชื่อได้ว่าเป็นอาหารที่เข้าไปในเรื่องของการดูแลอวัยวะภายในของร่างกายเราให้เกิดความกระปรี้กระเปร่าเกิดความแข็งแรงเกิดการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง นั่นก็คือส่วนที่เราทำอยู่ดังนั้นอันนี้เป็นองค์ความรู้ที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เอาไปพิจารณาเอาไว้คิดไตร่ตรองนะครับว่าจริงๆแล้วเราต้องกินอาหารทั้งสองประเภทนี้ผสมผสานกันเราไม่ได้กินอาหารสุขภาพอย่างที่เราสร้างขึ้นมาทุกๆมื้อทั้งสามมื้อก็ไม่ใช่แต่เราก็ไม่ได้กินอาหารประเภทประทังชีวิตทุกมื้อก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันแต่เราต้องผสมผสานกันส่วนที่มีคุณภาพสูงสุดที่จะทำให้เรามีสุขภาพดีแล้วก็สามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้ด้วยเรียกว่ากินอาหารแทนยาได้ด้วยหลายคนหลายคนไม่อยากกินยาเพราะว่าเรารู้ว่ายามีผลข้างเคียงต่อร่างกายเยอะกินต่อเนื่องกินนานๆเป็นอันตรายได้บางคนหรือหลายคนไม่ชอบกินยาก็หันมาหากินอาหารส่วนนี้นะครับซึ่งก็เป็นส่วนที่เราดูแลอยู่ก็สามารถทำให้คนเหล่านั้นมีสุขภาพดีสมบูรณ์แข็งแรงแล้วปราศจากโรคได้หรือโรคที่เขาเคยเป็นอยู่นั้นค่อยๆค่อยๆจางไปจางไปได้ก็ด้วยคุณภาพของสารอาหารที่เราสร้างขึ้นมาตัวโปรตีนเป็นตัวสำคัญตัวโปรตีนเป็นตัวนำเป็นตัวนำของอาหารสุขภาพประเภทสองเนี่ยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างของร่างกายเราทุกอวัยวะทั้งเลือดเนื้อเราทั้งฮอร์โมนเราต่างๆองค์ประกอบหลักคือโปรตีนทั้งนั้นแม้กระทั่งเส้นผมมันก็คือโปรตีนดังนั้นโปรตีนจึงเป็นสารอาหารที่เราต้องให้ความสำคัญอันดับอันดับหนึ่งผมให้ความสำคัญกับเรื่องของการสร้างอาหารสุขภาพเพื่อจะให้เราเกิดความแข็งแรงสมบูรณ์ได้จริงๆเนี่ยก็ด้วยการคำนวณสัดส่วนของกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดนี้เป็นองค์ประกอบหลักหรือเป็นหน่วยย่อยที่จะกลายไปเป็นโปรตีนสมบูรณ์ต่อไปตรงนี้แหละมันหากินยากไอ้ตัวกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถหาได้เลยในอาหารที่เรากินทั่วๆไปที่เป็นอาหารประทังชีวิตไม่มีเด็ดขาดอาจจะมีแต่มีแบบกระปริบกระปรอยมีแบบเล็กๆน้อยๆนี่ไงจึงเป็นที่มาของว่ากินแล้วทำให้เราเจ็บป่วยได้เพราะว่าเราขาดความสมดุลทางโภชนาการแต่อาหารสุขภาพสุขภาพของศูนย์ myzegrain ใหม่เราจะนำด้วยโปรตีนที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดที่ เรากินและบกพร่องอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเรากินแล้วเราป่วยอยู่ทุกวันนี้นี่เพราะอะไรไหมเพราะเรากินกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วนขาดกระพร่องกระแพร่งไปทำให้ร่างกายเอาไปใช้ในการสร้างโปรตีนสมบูรณ์เพื่อเอาไว้พยุงชีวิตของเราเอาไว้ดูแลอวัยวะของเราได้เพียงแค่บางส่วนนะผมบอกหลายๆครั้งแล้วว่าอาหารประทังชีวิตทั่วๆไปที่เรากินอยู่นี้เนี่ยนะครับสัดส่วนของกรดอะมิโนจำเป็นที่กินเข้าไปจากอาหารทั่วๆไปแล้วเอาไปสร้างเป็นโปรตีนสมบูรณ์เนี่ยร่างกายได้รับแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้แต่ถ้าเกิดเป็นอาหารที่ในกลุ่มของคนยากไร้คนยากจนก็ยิ่งโปรตีนยิ่งต่ำลงไปอีกดังนั้นการกินอาหารประทังชีวิตทั่วๆไปเราจะได้โปรตีนสมบูรณ์ที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้เนี่ยไม่เกินสามไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เองจึงเป็นโจทย์สำคัญที่ทำให้ผมคิดค้นอาหารตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อนำมาด้วยปรุง โดยการนำด้วยของโปรตีนซึ่งเป็นกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดดังนั้นถ้าเผื่อเรามีโอกาสได้กินอาหารที่มีกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดอย่างได้ถูกสัดส่วนครบถ้วนสักสองมื้อต่อวันหรือขั้นต่ำสุดเลยหนึ่งมื้อต่อวันก็จะทำให้ร่างกายนั้นเกิดการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ที่ครบถ้วนจะ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่จำนวนมื้อที่ท่านทานอาหารของเราถ้าทานอาหารของเราครบถ้วนสองมื้อต่อวันแล้วก็กินกรดอะมิโนจำเป็นที่เรากำหนดให้ครบถ้วนตามที่เรากำหนดให้ไว้นั่นเราบอกได้เลยว่าท่านมั่นใจได้เลยว่าท่านร่างกายท่านจะได้รับกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดครบถ้วนแล้วก็เพียงพอต่อการที่จะให้ตับของท่านหรือร่างกายท่านนำไปใช้ในการสร้างเป็นโปรตีนสมบูรณ์ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในท้องตลาดเนี่ยนะฮะเราจะเห็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโฆษณากันอยู่นี้นะ มีกรดอะมิโนจำเป็นสิบแปดชนิดมีกรดอะมิโนจำเป็นยี่สิบเอ็ดชนิดมีอะไรต่างๆพวกนี้คือเอาตัวเลขมาข่มไง <laughs> เอาตัวเลขมาข่มว่ามีกรดอะมิโนจำเป็นเยอะซึ่งพวกนี้ไม่มีความรู้เรื่องโภชนาการจริงๆแล้วการกินกรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยนะครับเรากินไม่ถึงสิบแปดชนิดหรอกเพราะมันมีไม่ถึงตัวกรดอะมิโนจำเป็นมีแค่เก้าชนิดเองไม่ไม่มากกว่านี้นอกนั้นเป็นตัวเรียกว่าเป็นกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นซึ่งร่างกายเองสร้างได้ดังนั้นคำโฆษณาที่บอกว่ามีตัวกรดอะมิโนจำเป็นตั้งเป็นสิบ สิบชนิดเนี่ยนะจึงเป็นการโฆษณาชวนเชื่อเขาชวนเชื่อให้ท่านเชื่อเขาแต่ความเป็นจริงในการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านั้นจะให้ประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่มันไม่ได้หรอกครับอันนั้นเป็นข้อมูลที่พ่อค้าเขาทำกันนะครับเขาเชิญชวนให้ท่านผู้ชมไปเชื่อเขาแล้วก็กินอาหารตามเขาเพื่อหวังผลในการขายงั้นเป้าหมายของสินค้าประเภทนี้คือเงินอย่างเดียวเงินเท่านั้นไม่เกี่ยวกับคุณภาพสินค้าอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่ดังนั้นเราจะต้องมีความรู้ตรงนี้ว่าคำโฆษณาที่เขา โฆษณากันทั่วๆไปนั้นมันหมายความว่าไงดังนั้นตัวกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดเนี่ยในส่วนของการคำนวณสัดส่วนของสารอาหารที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอันนี้ท่านได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าได้รับครบตามที่เรากำหนดไว้ในแต่ละวันเรามั่นใจว่าร่างกายท่านสามารถสร้างเป็นโปรตีนสมบูรณ์ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เรากินกันทุกวันนี้จากอาหารประทังชีวิตทั่วๆไปท่านก็จะได้รับครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้วหลายคนที่เอาไปทานอาหารเอาอาหารของผมไปทานก็จะปรากฏว่าร่างกายสดใสแข็งแรงสมบูรณ์โรคภัยที่เป็นอยู่ก็จะค่อยๆเบาบางลงไปโดยที่ไม่รู้เพราะอะไรจริงๆรู้นะครับรู้เพราะว่าสารอาหารพอเราได้รับสารอาหารเต็มนะเราได้รับสารอาหารเต็มเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมีโปรตีนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าทุกๆอวัยวะของร่างกายของท่านตั้งแต่สมองจรดจรดเท้าเลยแหละนะครับทุกๆอวัยวะจะได้รับการดูแล จากตัวโปรตีนสมบูรณ์อย่างเพียงพอความเสื่อมความล้าต่างๆของบางอวัยวะที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตก็จะถูกแก้ไขด้วยการที่ร่างกายก็ส่งโปรตีนสมบูรณ์ไปจัดการฟื้นฟูไปซ่อมส่วนที่มันล้าที่มันอ่อนแอนั้นๆให้มันกลับแข็งแรงขึ้นมาดังเดิมดังนั้นองค์รวมของสุขภาพของร่างกายเราก็จึงสดชื่นแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับด้วยเส้นด้วยสารอาหารที่มันมีคุณภาพจริงๆไม่ใช่ propaganda กันหรือโฆษณาชวนเชื่อกันแบบไม่มีเหตุผล อันต่อมาก็คือเป็นสารอาหารรองลงมาจากโปรตีนสมบูรณ์รองลงมาก็คือสารอาหารปลีกย่อยก็คือตัวคาร์โบไฮเดรตตัวไขมันตัววิตามินเกลือแร่ต่างๆตัวสารเส้นใยอันนั้นก็เป็นส่วนที่ได้จากส่วนของอาหารธัญพืชเจ็ดชนิดที่ผมออกแบบเอาไว้เอาไว้สำหรับเอาไปชงทานแทนอาหารอย่างที่ผมทานเมื่อสักครู่นี้ดังนั้นก็จะเป็นอาหารที่มีส่วนประกอบของตัว สารอาหารปลีกย่อยนะครับทั้งคาร์โบไฮเดรตทั้งเกลือแร่ทั้งวิตามินทั้งไขมัน ทั้งไฟเบอร์ต่างๆดังนั้น ยังถูกสัดส่วนด้วยไม่ใช่ไม่ใช่สัดส่วนอย่างอาหารประทังชีวิตทั่วๆไปนะ ไม่ใช่แต่ถูกสัดส่วนด้วยว่าคาร์โบไฮเดรตควรจะเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดไหนเป็นแป้งชนิดไหนไขมันควรจะเป็นไขมันประเภทไหนสองอันนี้สำคัญมากซึ่งจะมีอยู่อย่างถูกสัดส่วนอย่างยิ่งในอาหารธัญพืชของศูนย์ซีเกรนนะฮะนี่คือส่วนที่สำคัญมากดังนั้นการที่เรากินอาหารทดแทนที่ออกมาจากโรงงานผลิตของศูนย์ซีเกรนจึงเชื่อได้ว่าท่านจะมีคุณภาพของโปรตีนสมบูรณ์ครบถ้วนแล้วก็มีสารอาหารปลีกย่อยครบถ้วนสร้างทั้งสมดุลทางโภชนาการสร้างทั้งโปรตีนสมบูรณ์สองคำที่สำคัญซึ่งอาหารทั่วๆไปอาหารประทังชีวิตทำไม่ได้สร้างสมดุลทางโภชนาการไม่ได้นะอาหารทั่วๆไปนะฮะกับสร้างโปรตีนสมบูรณ์ไม่ได้แต่อิ่มอร่อยทำได้แต่คุณภาพของสารอาหารด้อยลงไปเพราะว่าขาดความสมดุลกับขาดโปรตีนสมบูรณ์สองคำที่สำคัญมากเป็นสิ่งที่เรายึดเป็นแกนหลักที่จะต้องใส่ความสมดุลทางโภชนาการเข้าไปในอาหารของเราให้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วคุณภาพของโปรตีนคุณภาพของกรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดต้องมีเต็มนะครับเพื่อจะสร้างเป็นโปรตีนสมบูรณ์ขึ้นมาอย่างครบถ้วนจึงเรียกว่าเป็นอาหารที่เสริมสร้างชีวิตสามารถกินอาหารประเภทนี้แทนยาบางอย่างได้เป็นอาหารรักษาโรคได้แต่พูดแบบนี้ก็ทางราชการก็ไม่ให้พูดเพราะว่ามันเกิดเป็นการโฆษณาแบบเกินความเป็นจริงแต่จริงๆแล้ววิวัฒนาการของเราที่ทำเรื่องอาหารต่างๆเราก้าวหน้าไปมากกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เยอะเยอะแยะมากมายนะครับจนเรียกว่ากฎระเบียบต่างๆตามไม่ทันของสิ่งที่เราทำไปแล้วนะ แต่เราก็พูดไม่ได้เพราะว่าเราต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์นี้ ก็ต้องพูดด้วยความระมัดระวังดังนั้นจึงสามารถที่จะย้ำเตือนได้นะครับอาหารคือสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตของมนุษย์มนุษย์ขาดสารอาหารไม่ได้มนุษย์ไม่กินอาหารไม่ได้ไม่หายใจไม่ได้ไม่ดื่มน้ำไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นชีวิตก็อยู่ไม่ได้อากาศกับน้ำมีทั่วไปหาไม่ยากแต่อาหารที่มีคุณภาพอย่างเต็มเป็นอาหารที่ทั้งส่วนของสมดุลทางโภชนาการด้วย แล้วก็สร้างเป็นโปรตีนสมบูรณ์ด้วย อันนี้หายากแต่หาได้มาที่ศูนย์ซีเกรนเรามีครบถ้วนนะครับนี่จึงเป็นข้อมูลที่ฝากไว้ให้กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ทักทายท่านผู้ชมที่ทักทายมานิดนึงนะครับสวัสดีคุณคุณอัครินทร์ตอบมาเยอะเลยนะครับแล้วก็ถามมาว่าซีเกนโปรกับทานแทนต่างกันอย่างไรซีเกนโปรกับทานแทนนี่ต่างก็เป็นอาหารธัญพืชเหมือนกันอาหารธัญพืชของศูนย์ซีเกนมันเรามีทั้งหมดห้าสูตรด้วยกันซีเกนโปรก็เป็นสูตรหนึ่งทานแทนก็เป็นสูตรหนึ่งส่วนผสมของสารอาหารทั้งสองตัวของของซีเกนโปรกับทานแทนจะไม่เหมือนกันตัวซีเกนโปรนี่เราใส่ส่วนผสมเอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาซับซ้อนเหมาะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวหลายๆโรคในคนคนเดียวกันมีทั้งเบาหวานมีทั้งความดันมีทั้งไขมันมีทั้งไตเสื่อมอะไรประมาณนี้คนคนเดียวกันมีทั้งสี่โรคเนี่ยอันนี้ถ้าจะใช้อาหารทดแทนของเราก็แนะนำใช้ตัวซีเกนโปรเพราะว่าสามารถเข้าไปแก้ปัญหาที่ซับซ้อนหลายๆโรคได้ส่วนทานแทนเนี่ยเป็นอาหารที่เน้นสองประการคือหนึ่งเน้นการเผาผลาญให้เกิดพลังงานมากขึ้นนั่นคือทำให้ไขมันส่วนเกินร่างกายเนี่ยลดลง สามารถเอาไปใช้ในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักได้ใครที่อ้วนมีไขมันสะสมใต้ผิวหนังเยอะก็ใช้ตัวทานแทนแต่ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับต้องออกกำลังกายด้วยแล้วก็ต้องคุมอาหารด้วยคนที่ลดน้ำหนักตัวต้องคุมอาหารด้วยบางคนลดน้ำหนักตัวไม่คุมอาหารแต่เข้าฟิตเนสจังเลยเล่นฟิตเนสทั้งวันแต่อาหารกินตามปกติรับรองได้ว่าน้ำหนักตัวไม่ลดนะครับน้ำหนักตัวไม่ลดต้องให้ความสำคัญกับออกกำลังกายเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญต่อการคุมอาหารเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักตัวทราบไว้ซะด้วยนะครับดังนั้นทานแทนจึงเหมาะสำหรับการที่มีต้องการการลดน้ำหนักตัวเพราะมี แอล-คาร์นิทีน ในการเพิ่มการเผาผลาญในเซลล์ให้เราของเราให้เผาผลาญเพิ่มขึ้นได้มันก็ดึงเอาไขมันไปเผาผลาญเป็นพลังงานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับกับอีกตัวหนึ่งของทานแทนอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อในขณะที่เราลดน้ำหนักตัวจากการเร่งการเผาผลาญแล้วทานแทนยังใส่ยังให้ประเด็นหนึ่งคือเรื่องการเร่งในการสร้างกล้ามเนื้อซึ่งก็จะต้องออกกำลังกายเช่นเดียวกัน นะต้องเล่นเวทเรื่องต้องเล่น weight training ด้วยตามสมควร ตามสมควรทีเดียวร่างกายท่านก็จะ firm ขึ้นร่างกาย firm ขึ้นมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในขณะที่ไขมันส่วนเกินลดลงลดลงคุณสมบัติของตัวทานแทนซึ่งต่างกับตัวซีเกนโปรคุณอัครเดชคงจะเข้าใจนะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้พูดถึงเรื่องของความจำเป็นของอาหารที่สำคัญ ของชีวิตมนุษย์นะครับอย่ากินสเปะสปะอย่างเดียว ต้องกินให้อยู่ในกรอบของเอ่อการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้องด้วยก็คือเรื่องของการให้ความ สำคัญต่อการกินกรดอะมิโน ให้ความสำคัญต่อการกินอาหารที่มีความสมดุลทางโภชนาการความสมดุลทางโภชนาการนอกจากเป็นตัวเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงแล้วยังเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการขับสารพิษออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยสารพิษของเราไม่ได้ออกกำลังไม่ได้ออกไม่ไม่ใช่ให้ออกจากร่างกายเราด้วยการสวนทวารนะอันนั้นผมไม่สนับสนุน ไม่มีประโยชน์แต่การขับพิษเนี่ยต้องเกิดขับพิษจากระบบโภชนาการ ที่เกิดความสมดุลทางโภชนาการทุกส่วนของสารอาหารมีความเพียงพอต่อร่างกายพอดิบพอดีแล้วกระบวนการขับพิษของร่างกายท่านจะเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพน้ำเหลืองก็ดี ม้ามก็ดีตับก็ดีไตก็ดีจะทำหน้าที่ในการดึงเอาสารพิษของท่านที่อยู่ตามเซลล์ทั่วๆไปนะครับไม่ไม่อยู่ที่ก้นนะ <laughs> บางคนก็แค่สวนทวารก็ได้แค่แค่ได้แค่ก้นก็ไปเพียงไม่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 กี่นิ้วไม่กี่ฟุตเองนะครับไม่มีประโยชน์แต่การขับสารพิษที่ถูกต้องจริงๆคือต้องขับพิษทุกๆเซลล์ของร่างกายออกมาเพราะทุกเซลล์มีสารพิษสะสมอยู่เสมอตราบใดที่มันมีการเผาผลาญอาหารเผาผลาญน้ำตาลเป็นพลังงานย่อมเกิดสารพิษมาด้วยเป็น by-product เสมอในทุกๆเซลล์ดังนั้นไอ้ตัวที่มันเกิด by-product นี่แหละจะต้องดึงออกมาทิ้งด้วยไม่งั้นมันก็เอ่อล้นอยู่ในเซลล์กลายเป็นสะสมสารพิษอยู่ในเซลล์นะครับนั่นคือสิ่งที่ต้องต้องทำความเข้าใจด้วยนะนั่นคือสิ่งที่เราขอนำเสนอเพียงในวันนี้นะครับก็คงจะหมดข้อมูลที่จะต้องพูดในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ